ครับ
ต่อไปที่บาทนะครับ
ไปที่บาทธรรม
หลวงตาฉันข้าวไม่ได้เลย
หลวงตาฉันข้าวไม่ได้อ๋อ
ข้าวไม่ได้แล้วก็ฉันแล้วก็อ้วก แล้วหลวงตาไม่ได้มานอนคืนหนึ่งนะนอนไม่ได้เลย
มาหลวงปู่ที่กระท่อมแล้วนะครับ ก็หลวงตาจะพาไปที่จุดที่วางบาตรนะครับ
ครับ
ขนาด
หลวงปู่พันนะครับคุณผู้ชม ศิษย์หลวงปู่สวง เดี๋ยวจะได้ สัมภาษณ์ท่านว่า ทำไมท่านถึง
อ๋อเดี๋ยวตำรวจ
อยู่ศรัทธาหลวงปู่สวงนะครับ
เอาไปเลย
นี่ก็ใบสีสวยงามมากเรียกใบสีอะไรฮะ
<laughs> หนูไม่รู้เลย
อ๋อ มาจากไหนครับเนี่ย
หนูมาจากกรุงเทพ
กรุงเทพ
ใช่
อ๋อมา รู้ข่าวก็เลยมา
ใช่ค่ะ
อ๋อมากี่คนครับ
มาหนูมาคนเดียวที่กรุงเทพแต่พ่อกับแม่อยู่ขอนแก่น
ขอนแก่นอ๋อ สายใบสีสายพญานาคเนาะ นะครับก็ได้มาที่บาทเก่าบุญสัมพันธ์กันนะครับคุณผู้ชม นะครับ เราไปดูกัน ตามหลวงปู่ไปครับ คุณผู้ชมนะครับ เรามาดูกันนะครับนี่คือ สถานที่บาทจะมีหินเรียงรายนะดู ถ้าจะปลูกมันปลูกอะไรก็ไม่ได้เพราะเป็นหิน เนี่ย นี่คือเป็นลานหินนะฮะ นี่คือลานหิน ลานเหมือนกับโดนจัดไว้เรียบร้อยดู
ท่านผู้ชม
เนี่ยลานหินสวยงามมาก
หินก้อนนี้
เนี่ยฮะ
จะเหมือนลักษณะของเต่า
เป็นลานหิน
เป็นเต่าเลยนะครับ
เนี่ย
ท่านสังเกตดูดีๆ นะ
เนี่ย
เป็นเต่าแล้วก็
ครับ เป็นเต่า
เป็นทางธรรมชาติเป็นอย่างนี้เองนะฮะหัว เป็นเต่าตรงนั้นเป็นตา
เป็นตา
ของเต่านะครับแล้วตรงนี้เป็นกระดองลายเป็นกระดอง
เหมือนมากเนาะ
นะ
ใช้แล้วปู่ก็เอามาวางไว้ที่นี้
ครับ ความหมายก็คือ
ใต้หิน
เต่านี้คือสัญลักษณ์ของ พระกัสสปะหรือพระกัสสโปนะครับพระพุทธเจ้าองค์หนึ่งใน
ปี 36 ปี 36 ยังอยู่อย่างนี้
ห้าพระองค์
ก็เลยจะอัญเชิญบาตรไปร่วมพิธีเสร็จเดี๋ยว
นะหลวงปู่สวงท่าน ทิ้งปริศนาให้ลูกหลานได้ทราบว่าตรงนี้คืออะไร
ก็จะทำกระท่อมนั้นเสร็จก็จะเอามาวางไว้เหมือนเดิมอ่ะเดี๋ยวธูปเทียนไหนเมื่อกี้
อันนี้ได้ป่ะคะ
เอาได้ใช่
ตอนนี้หลวงตาก็ ทำพิธีอัญเชิญบาตรนะครับเดี๋ยวผมจะทำถ่ายให้เห็นบาตรทางนู้นด้วยนะครับ บาตรอยู่ข้างล่างนู้นนะครับ
เทียนเมื่อกี้
นะครับ นั่นคือบาตร
โอเค
บาตร
กลิ่นธูปมาแล้วเนี่ย
แรง
แรงมากเลย
แรงไง
ครับขนาดยังกลิ่นธูปแต่ก่อนจะเป็นกลิ่นจีวรนี่กลิ่นธูป
บาตรลูกนี้เคยหายไปแต่ก็กลับมาเหมือนเดิม
รูปบ่นี่ปัญหาอยู่
ไม่มีใครกล้าเอาไปไหนอีกแล้วนะครับ
ปีใบ โบนราม
ได้ไหมจ้ะ
จบ
คุณเจ้าสมเด้อจ้ะ
ต้องถวายน้ำถวายนี่
ถวายถวาย ปักธูปก่อนเดี๋ยวก่อน
ครับเจ้าที่เจ้าทางที่ดูแลบาทหลวงปู่ไว้นะครับ ก็ขออนุญาตเด้อ
ปักในนี้ก็ได้นี่ตรงหินตรงนี้ได้ไหม
สาธุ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  เนี่ยคือเจ้าของเทียเวลาบานโกนเจ้า โมมวนพระองค์มาจ้าเอาสโนอีหน่วยได้โนอีวัดอีโน ทางบ้านบูรณะทำไมไอ้โน มวนพระองค์จ้าเอา มวนเตา อากตัวน้อยจะเพียงดิ่งก็ถ้าลืมด้วยก็ที่ไว้กบ้าอะไรก็เลยเอาจีลืมเยอะโตสมัยก็กินก็ความสุขที่โตนายในไหนก็ น้องโมมวนเอาสโนอีกดอีหน่วย ตะบอนทำไมตรบูรณะทำไมอ้อยเน่ากับมวลพระองค์มาจากสาธุ
สาธุสาธุ
ลูตาเต็ก บาทนะ จับเลยหมอดะน้องสบายสอโยโตเด็กนะ
ก็ได้เทศนาบ้านนี้เนาะเฮ้ยจำก็เทศนา
หน่อย
มวน
มวนเลย
พระองค์เอา
โอ้
อันนี้ออก
โอ
ห่อผ้า
้
ให้โลตา
สาธุสาธุ
เก็บผ้าด้วยจ้ะ
เดี๋ยว
ห่อกันนี่เลย
ห่อเลย
บอนตรา
ปูโค
ตามเดิมแต่ต้นไม้เคยนอนไปนอนหมด ไปคนเดียวนอนอย่างนั้น
ไม่ได้ขอเลขก่อน เลขอยู่ในบาทวะ
อันนี้ เอาวางไว้นี่เลยนะคะ
โอ้อันนี้
เอาไปด้วย
วางไว้นี่
โรย
โรยใบสี
ตุโรยนะ
วางข้างบนเนาะ ครับปู่เอาไปละ สาธุสาธุเด้อ
ฝานี่อยู่ไหนที่ฝา
น้ำเอาดอกทองนะ
ฝาเอ็มร้อย ในถุง
ไฟร้อยอยู่ในถุง
ในถุงนี้ถุง
ครับปู่ไปแล้วนะครับ
ไม่ต้องพูดนะดูเฉยๆห้ามพูดนะครับ
ห้ามพูดจับเขียนด้วยนะครับ
<laughs> ดูได้ห้ามพูดนะ
ดูได้ครับ โอเค
ชัดเจนนะครับ
เห็นไหม แต่เลขสวยไหม ครับ
เบิ้ลเหมือนทางนู้นเลย
เบิ้ลไหม ครับคุณผู้ชมนะครับบาทก็ปูเอาไปแล้วนะครับ ดูยังครับไหนขอดูหน่อย
ฮะ ที่นู่นพ่อมัน
ค่ะ เห็นเลขไหมเลข
เห็น
เห็น
พูดไม่ได้ใช่ไหม
พูดไม่ได้
พูดไม่ได้เดี๋ยวไปส่งเองไปส่งเอง เดี๋ยวเอาให้เดี๋ยวให้
เลขสวยไหม เลขสวยไหม
สวย
นี่ไง
เดี๋ยว
มาดู
เขียนให้มาดู
ไม่ชัดเลยนะ
นี่
โอ้
ชัดที่ทำไมจะไม่ชัด
ชัด โอ้โห
เอ๊ะ
เต็ม
สามหรือเป็ดอุ้ย
อะไรหล่น
ยังร่วง
หูฟัง
อ๋อหูฟังอ๋อ
โอ้โห
2 2 8หรือ3ขอดูกล้องนี้ด้วยจ้ะ
ทำไมสวยมากเลยนะ
เดี๋ยวเอาขอดูอีกรอบหนึ่งนะชัดขยายเลยอ่ะ
นี่ นี่
นี่ฮะชัดๆเลยนะครับผู้ชม
ชัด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 ผู้ชมนี่
ปู่ให้
ผู้ชมอ่ะ
ชัดชัด
แล้วนะปู่ให้แล้ว
ผู้ให้แล้ว นะครับเลขบาทนะครับ
ปู่บอกว่าให้แล้ว
ให้แล้วนะ
ให้แล้วเรียบร้อย
ครับว่าจะไม่พูดนะครับ 822เนาะไม่พูด
ไม่พูด
<laughs> เพราะว่าเดี๋ยว FC ดูไม่เห็น
เดี๋ยวผมขอถ่ายรูปนี่
ครับ
นี่ชัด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 นะ
ชัดมากปู่ให้แล้ว
ชัดชัด
เดี๋ยวขออีกนิดนึงเนาะ
ในใจปู่บอกว่าโอเค
ขออีกนิดนึง โอเคขออีกนิดนึงทางนี้นะจ๊ะ เดี๋ยวขออีกนิดนึงเดี๋ยวจะถ่ายเป็นภาพนิ่งไว้เผื่อ FC ดูนะ จะนี่ นะครับด้าน เลขสวยมากเนาะ
สวยมากสวยมาก
สวยนะเลขชอบไหม
ชอบ
ฝันถึงหลวงปู่สวงบ้างไหม
ฝันเมื่อวานนี้เมื่อคืนนี้ไงตอนจะมานี่
ฝันว่า
ฝันว่าปู่ จะมาหาปู่บอกว่าปู่ให้บอกว่าให้มาพอมาแล้วก็
จ้ะ
ปู่ให้ไข่มาใบหนึ่ง แล้วก็ให้รูปหลวงปู่ ก็เป็นรูปให้รูปหลวงปู่มาองค์รูปหล่อ
จ้ะ
หนึ่งเหรียญ
จ้ะ
แล้วก็นั่งรถมาบอกอธิษฐานบอกว่าปู่ อย่าให้ถึงค่ำให้ถึง4 โมงกว่าๆถึง 4 โมงพอดี
จ้ะ จ้ะ
ค่ะ
ก็เลยชอบเลขนี้เลขไหนชอบเนี่ย
ชอบแปดชอบนี่เลยค่ะ
เลขนี้เลยใช่ไหม
ใช่ชอบ
อันนี้มากับลูกสาวด้วย
ค่ะลูกสาวอยู่กรุงเทพเอาลูกสาวมาด้วย
กรุงเทพโอ้จ้ะ จ้ะ ไปโอเค คุณผู้ชมนะครับ ครับนี่ก็มาจาก เอาบาตรเก่านะครับทางมาก็ลำบากเนาะแต่สู้
เมื่อกี้นี่ตอนที่เราอยู่ศาลา ปู่บอกว่ามาถึงแล้วเหรอ
ผู้บอกว่ามาถึงแล้วเหรอ อ๋อจ้ะ
ปู่นั่งอยู่ในศาลา
จ้ะ
ในกระท่อมมาถึงแล้วเหรอคะ ปู่บอก
ผู้บอกอ่ะ
มาแล้ว
อันนี้ทะเบียนรถเลยครับนี่ ก็สวยเหมือนกัน
เดี๋ยวเข้ามา
จ้ะ
นี่ก็ได้
ครับผม
ถ้าผมตีสามตัว จุดก็คือ726
726
ครับผม
726
726หรือ 276ครับ
726 762เนาะ จดครับ จดเลยนะครับผม
ครับผม
รถบาทปู่มาพอดี
บาทปูมาพอดีเลยเอา
ครับตีแบบนี้นะครับ 726
ครับ ครับ
จุดตีว่า7
จุดตี17
แล้วก็อันนี้2 อันนี้6
ครับ 2 6
ครับผม726เด้อ
ครับก็เป็นแนวทางเด้อครับ
เป็นแนวทางเนาะพิทัศน์ 726ของพิทัศน์นะ
ขอบคุณครับ ครับผม
726
ไปอยู่ก็ดูหน่อยว่า 726 นะครับ
ครับผมไปดูก่อนดู
เรามาดูว่าบาทจะไปเก็บไว้ตรงไหนอะไรยังไงเนาะครับ ทำพิธีพรุ่งนี้
เดี๋ยวนะ
เปิดแล้วปู่
ด้วยเปลี่ยนรถด้วย
คุณเป็นรถด้วยเอา นะครับปู่ ครับ สาธุ
คณะโนตาตดเพราะเด็กคณะนี่จัดการให้
หลวงตาต้อง ใช่หลวงตาต้องจัดการเลยครับ
หน่อย
พิจารณาก็แล้วแต่
พี่ทัศน์เอากุญแจเปิดให้โนตาหน่อย ที่พัก
ครับ
อ๋อยังไม่เจอใช่ไหม เดี๋ยวปัดกวาดแล้วพักข้างนอก
ครับหลวงปู่จะพักนี่เนาะหลวงปู่นมัสการครับหลวงปู่
กวาดเรียบร้อยแล้ว
ครับอ๋อนะครับหลวง ปู่พันนะครับพันไม่ค่อยคุยเนาะคุณผู้ชมเนาะครับ
ไม่บาทไว้ที่นี่
บาทก็จะไว้ที่นี่
อะไรนะ ไม่ได้
อ๋อปู่
ไม่ได้ ไม่เป็นไรอ๋อ
เห็นปู่
เห็นปู่
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ถือ
เดินออกข้างนอก
ไม่ใช่ไม่ถือ
ก็คือเจ้าของท่านเป็นผู้จัดการที่จะดูแลทุกอย่างก็คือคำสั่งอยู่ที่ท่านไม่ใช่อยู่ที่ปู่วันด้วยไม่ใช่อยู่ที่ไหน ไป
โอเค
เราไปดูกันว่าเก็บไว้ตรงไหนแล้วก็ เผื่อ7
726
7 6
ไม่เป็นไรบาทหลวงปู่
บาทหลวงปู่ให้เนี่ยให้จับนิดนึงเลยนิดนึง
ที่ไปทับที
ขอจับหน่อยนึงว่างั้น
เทียน
สาธุ
อ้าว
อ๋อฝาก FC จับเด้อ
แล้ว โอ้สุ่มเย็นเย็นขนาดครับเย็นเอาเงินในนี้ใส่ในบาทเลยเปิดเลิกที่เขาทำบุญมาใส่หมดเลย
โอ้ สาธุ
ทั้งดอกไม้ทั้งธูปเทียนใส่หมด้เลย
โอ
ขอจับนะครับเด้อนี่ครับ
ใส่หมดเลย ได้
จับมาจับมาจับมาจับ
บาท หลวงปู่สวงนะครับ
เอาเราไป
รู้สึกเย็นดีมากเลยครับคุณผู้ชม
โอ้โห
โอ้โห
มีไอ้12 ล้านอยู่นี่ด้วย
มีอะไรครับตัวไหนเนาะตัวไหนเนาะ
มี 12 ล้านเลยไหม
เดี๋ยวขออนุญาตไปนับดูดีเด้อไปถึงข้างในแป๊บนึง
โอ้12 12
ใส่ในนี้ใบนี้ก็ใส่ในนี้เลย
เอาใส่เข้าไป
ใส่เลยนะ
ใช่นะครับ
พอหลวงปู่ท่านใจ 12 ล้าน
แสดงว่าจะมีคนถูก 12 ล้านแน่นี่
ครับ
อ้าวโอเค
ไป
ไปดูครับ เดี๋ยวให้พี่ท่านนับดูก่อนนะครับเพราะเลขน่าจะอยู่นี่ด้วย
อันนี้วางไว้ผมคนครับนะครับ
โอ้โหเนี่ยฮะ ใบสีพญานาคด้วย
ได้ถูกต้อง ให้เห็นนี่เลย ภาพจะรองนี่เลยไม่เป็นไร สวยงามไหม
สวยงามมากเลยครับ
บ้านผมมันมี
ไฟตรงนี้มีไหมมีแค่นี้บอก ตรงนี้มันขาด อย่าลืมเด้อ
อย่าลืมเด้อ
อะไรนะพี่ทัศน์อย่าลืมอะไรนะ
อย่าลืมตัวนี้
อะไรนะ
ย้ำอีกทีหน่อยพี่
ย้ำอีกที
FC เพิ่งเข้ามาเห็น
เทียนขาว6เทียนสีแดงที่จุดแล้ว2ก็คือ62ถ้าแปลเป็นภาษาเขมรก็คือ จุดก็คือ762
762
ครับ
762
762อ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ เลขเงินในบาทเดี๋ยวรอนับพรุ่งนี้หรือนับวันนี้พี่ทัศน์
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้เนาะ
ใครมาทำบุญใส่ในนี่หมดเลย
ครับแล้วค่อยนับ
ค่อยนับแล้วก็มอบให้ที่นี่ มอบให้โดยใจบริสุทธิ์ไม่มีการหักใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น มอบให้ในการทำอะไรก็แล้วแต่นะ
กระท่อม
บ้านร่น
กระท่อมไม้พยุง
สไลด์
โอ้ สร้างกระท่อมไม้พยุงที่เราไปที่จะใส่บาตร
ครับผมอะไรก็แล้วแต่พวกเราช่วยกันคิดกันทำเพราะทุกคนเป็นลูกหลานหลวงปู่หมด
ครับ
726 762
ใส่บาตรให้ปู่ใหม่กัน
ใส่บาตรให้ปู่เนาะ
ปู่ขอแบงค์ ปู่ขอแบงค์หนึ่งขอดูทะเบียนหน่อย
ทำไมมัน
เบอร์อะไรครับอาจารย์อะไรครับ
381ของพี่
มันไม่น่าเป็นไปได้
381
ปู่ขอ
ไอ้โน้นกัน711
ครับ533
622
ไอ้นั่น622อันนี้533
ปู่บอกว่าขอใบหนึ่ง
อ๋อ
เมื่อกี้เนี้ย
ครับผม
ขอใส่บาตร
อ๋อใส่เลยอนุโมทนา เรียงกันหมดเลยนะ
เมื่อกี้ทำไมเบิ้ลหมดเลยเนาะ
เรียงกันหมดเลย
711
เปิดถวายท่านเนี่ย
622อันนี้533
อันนี้533
แล้วก็โน่น711
711 622มานี่533เรียงกันมาหมดเลยคือเป็นเลขมงคล ไม่ต้องไปจับเป็นเลขนะว่าจะออกอะไรนะเพียงแต่ปูแสดงเห็นเลขคู่ เป็นนิมิตหมายที่ดีที่ปรากฏการเลขเบิ้ลคู่ ไม่ได้บอกหวยนะ เพียงแต่ว่าเป็นมงคลในการเชิญบาทมาวันนี้แสดงเห็นว่าเลขซ้ำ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 
ครับ
ถือว่าเป็นมงคลเป็นนิมิตหมายที่ดีมากที่เราเอาบาทมาพรุ่งนี้บาทเนี้ยเดี๋ยวเราจะห่อผ้าแล้วก็เห็นบาทแล้วเราก็ใครอยากร่วมทำบุญมาทำที่นี้ เมื่อเสร็จแล้วก็จะมอบให้กระท่อมบรรรุ่นเลย
ก็ดูเลขฝา
แล้วก็ดูเลขฝาครับ
711 622 533
เป็นไปได้ไหมที่มันจะเป็นอย่างนี้ร้อยหมื่นพัน
แล้ว
ล้านขวด
ลองเอามารวมกันสามฝาได้ไร เท่ากับ1866ใช่ไหม
ยังมา66อีก
เห็นไหม
11223366 ปาฏิหาริย์ครับ
ปาฏิหาริย์
สรุปงวดนี้มาเบิ้ล
ชัดๆนะครับผม
แล้ว
รวมกัน
เอามารวมกัน
1866
1866ก็ได้เบิ้ลอีก
ครับ
เป็นไปได้ยังไง
มหัศจรรย์ครับนี่คือมหัศจรรย์ตัวเลข
112 233 66 พี่น้องเปิด3ขวดขวดแรกขวด2ขวด3
แล้วเอามาบวกกัน
มาบวกกันก็ยังมา double อีก
เบิ้ลอีก
ครับอย่าลืมว่า M100 3ขวด
ใช่ M100 3ขวด
น้ำหนักไปที่33เลยเด้อ <laughs> 3ขวดเนาะ
3ขวดด้วย
เปิดทั้งหมด3ขวดถวายปู่
ครับ
ครับแต่ยังมา33อีกพี่น้องนะครับเอาเน้นตัวใดก็มักเอาตัวนั้นเด้อพี่น้องครับตัวที่ชอบเด้อ
ครับ
แนวทางครับ
แนวทางเป็นแนวทางให้นะครับ
นะครับ
ไอ้ตัวนึงไม่เขียนนะอันเลขเทียนตัวไหนนะ
เทียน
อ๋อเทียน
เทียน
เทียนเลขเทียน
เทียนเลย
โอ้เทียนเนาะเทียนที่พี่ทัศน์ถือมา
เทียน6เทียนขาว6
7
แล้วก็เทียน
62ถ้าจุดก็เป็น762ครับ
เลขเทียนด้วยเอา
อธิบายก็คือว่าสีขาวนี่มี6เล่ม
ครับ
สีเหลืองมีอยู่2เล่ม
ครับ
พี่ทัศน์ก็มาตีว่าจุดถ้าจุดนี่ก็คือน่าจะเป็น7ก็เลยใส่ไป762โอเคเด้อพี่น้องผมว่าเลี่ยมตาแล้วเสร็จไหมพี่พองอย่างนี้ได้อยู่
ได้ไหม
ชัด
โอเคไหม
ชัด
โอเคชัด
ชาบเชงชาบเชง
เราเชง711 622 533คือฝา M100 3ฝานะครับผม
ฝาแรกเปิดที่กระท่อม
ฝาแรก
ได้
ที่36
ครับ
ครับ
ได้711
ครับฝาที่2เปิดที่บาท
เปิดที่บาทที่ไปอัญเชิญบาทมา
ครับ
ได้622
ครับ
แล้ว
ฝาที่3มาถึงกระท่อมละสังขาร
ครับก็ได้533
เหมือนกันอีกอ๋อ
บวกกัน
เอามาบวกกัน
ครับ
1866
ครับ
ได้1866
มาเบิ้ลอีกครับ
เบิ้ลอีก
พี่น้อง
ปูอย่าให้เบิ้ลนะ
ปู่ให้เบิ้ลไหมนี่
ให้เบิ้ลนะปริศนา
ปู่ทำปริศนาอะไรไหม
เลขเทียนอีกด้วย
เทียนอีกยังติด6อีก
เมื่อกี้ที่ปูเข้ามาประทับร่างปู่ด้วยเนาะ
ครับ
ครับ
ปู่หลวงปู่พันด้วยเนาะเสียงร้องตะโกนดังมากเลย
นะครับท่านผู้ชม
นะครับผม
เป็นแนวทางเนาะ
พิทัศน์นะครับผมพิทัศน์ผู้ดูแลอยู่ที่นี่นะครับ
ครับ
เดี๋ยวพา FC ไปส่อง
ครับพี่ทัศน์รู้สึกยังไงว่าเอาบาตรมาแล้ววันนี้นะ
เอาบาตรมาแล้วรู้สึกมันทำอะไรไม่ถูกมันสั่นไปทั้งตัวเลยครับ
สั่นทั้งตัวเลย
ครับมันมีเหมือนหลวงปู่เกาะมาด้วย
เมื่อกี้นี่นะ
ครับ
โอ้
นั่งรถไป ผมพูดกับปู่วันบางทีมันพูดไม่ออก
พูดไม่ออก
ก็หลวงปู่บอกว่า จะเอาสภาพเดิม จะไม่ให้ตกแต่ง
ไม่ทำอะไร
ไม่ให้ทำอะไรหลวงปู่ชอบสภาพเดิม ผมเลยบอกกับปู่วันว่าจะเอาไว้ที่กระท่อมละสังขารก่อน พอกระท่อมไม้พยุงมีปัจจัยสร้างเสร็จ ก็จะอัญเชิญท่านไปอยู่ที่เดิม
ครับ
ครับเพราะหลวงปู่จะไม่ทิ้งสภาพเดิมของท่าน
คือท่านไม่ให้ไปทำอะไร
ครับใช่ครับเพราะผมมีความรู้สึก
พอไปทำแล้วเหมือนกับมัน
เหมือนกับเราตกแต่ง
ตกแต่งเนาะ
ครับ
แต่ปู่ชอบสภาพเดิมจริงๆด้วย
ชอบสภาพเดิม
ไม่อยากให้ลูกศิษย์ลูกหาเสียเงินเสียทอง